พื้นเป็นสีเทาจะแต่งห้องยังไงดี เป็นคำถามจากทางบ้านในสัปดาห์นี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้แนวทางคร่าวๆแบบแต่งง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดชอบเป็นโทนสีเทาๆใช่ไหมถ้าเกิดเลือกผ้าม่านเป็นสีเทาเหมือนกับพื้นเนี่ย ให้โทนของผ้าม่านเนี่ย มีอุณหภูมิโทนสีที่แก่กว่าพื้นนะครับ ส่วนผนังเนี่ยให้เป็นเทาเหมือนกันก็ได้ แต่ว่าให้สี บางอ่อนลงกับกว่าผ้าม่านประมาณ 2-3 เบอร์นะครับ แล้วก็ส่วนที่ 2 การจัดองค์ประกอบหรือเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์มาตกแต่งเนี่ย ทำแบบไหนได้บ้าง ก็จะให้สูตรเดิมเลยครับ ก็คือเป็นจับคู่ไปนะครับ ถ้าเกิดเป็นผ้าม่านสีเทาใช่ไหมครับ เลือกเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใดชิ้นหนึ่งของห้องนั้นนะให้เป็นสีเทา อย่างเช่นโต๊ะตู้เตียง นะครับ เลือกมาชิ้นใดชิ้นหนึ่งจับคู่กับสีผ้าม่านให้โทนเดียวกัน มันก็จะเกิดความ balance ของสีภายในห้องนะครับ อย่างภาพข้างหลังเนี่ย เขาแต่งเป็นโทนสีน้ำเงินเข้มผ้าม่านสีน้ำเงินเข้มใช่ไหมครับ ให้มา matching กับตัว ไอตัวโซฟาสีน้ำเงินเข้มคุณเห็นไหมนั่นแหละ แล้วก็ ให้ balance สีด้วยตัวพรม ตรงพื้นเนี่ยมันจะมีตัว สีเทาสีน้ำเงินเข้ม ซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวโซฟานะครับ แล้วก็สีขาว นะครับ กรอบรูปด้านหลังเหมือนกัน ให้มันมีโทนสีน้ำเงินเข้ม สีขาวสีเทาตัวเนี้ยให้มันมา balance สีตัว เฟอร์นิเจอร์ในห้อง เพียงเท่านี้ก็จะเกิดความสมดุลภายในห้องได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามเกี่ยวกับการตกแต่งผ้าม่านเนี่ยลองคอมเมนต์นะครับกันเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แล้วถ้าเกิดผมมีไอเดียดีๆเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาแบ่งปันกันในคลิปหน้านะครับ